ที่น้ำได้เสียงมาวันนี้คือเสียงที่บริสุทธิ์ ที่คนนครมอบให้ น้ำต้องขอบคุณชาวนครศรีทุกท่าน ที่ให้โอกาสไว้วาง ด้วยเสียง ขนาดนี้นะต้องขอบคุณจริงๆและเป็นนิมิตหมายใหม่ น้ำถือว่านิมิตหมายใหม่โอกาสครั้งนี้ที่น้ำได้น้ำอยากให้โอกาสครั้งนี้ได้กับลูกหลานคนนครอีกมากมายที่อยากจะมาทำงานส่วนรวม ทั้งหมดในนครศรีธรรมราชน้ำอยากจะเวลคัมให้ทุกคนคิดว่าตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นนายกเทศบาล ก็สามารถที่จะเป็นนายกอบต.สจ.หรืออบต.หรือสส.ได้ทุกระดับ โดยไม่ต้องใช้ อำนาจของเงินโดยไม่ต้องใช้ หัวคะแนนนะคะให้ประชาชนเขาได้เห็นว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจขนาดไหน ใจตรงไปตรงมากับคนนครศรีธรรมราช คนนครศรีธรรมราชก็จะมอบความใจนี้ให้กับพวกเราเองนะคะ เมืองที่มี ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเมืองที่คนมีอารยธรรม เมืองที่เป็นเมืองที่ดี ที่คนมีความสามารถมีความพร้อมทุกด้านขนาดนี้ เปิดโอกาสให้กับทุกคน ได้มีโอกาสที่จะเป็นผู้นำของ น้ำอยากให้คนไทยทั้งประเทศได้รับรู้เลยว่าวันนี้ น้ำไม่ได้ซื้อเสียงแม้แต่เสียงเดียว นะคะแล้วคนนครก็มอบให้ นี่คือสัญลักษณ์ของความ สำเร็จของคนนครศรีธรรมราชนี่คือสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีของคนนครศรีธรรมราชที่จะมอบให้กับตัวแทนของเขาโดยไม่ต้องใช้เงินโดยไม่ต้องใช้อำนาจใดๆแต่ให้คนที่จะมา เลือกเป็นมาสมัครเลือกเนี่ยใช้ ความจริงใจใช้ความตั้งใจใช้ความสามารถของคุณแบบเต็มกำลังคุณจะได้รับโอกาสนั้นจากคนนครศรีธรรมราชค่ะ